ศึกเจ้ามวยไทยช่องสามอ้อมน้อย บวกสอสมหมาย วันเสาร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รับชมได้ทางช่อง สาม ถ่ายทอดสดเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึงเวลา สิบสี่ นาฬิกา จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่
จัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่ มวยคู่ที่ หนึ่ง วันพิชิตสมคิดดียิ่ง พบกับลาวสตาร์เกียรติธงยศ พิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ วันพิชิตอายุ สิบเจ็ด ปี จากอำเภอยะหาจังหวัดยะลา สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซน เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยแรงเก๋าอาวุธหลากหลาย เหลี่ยมเชิงดี ซ้อมเอราวัณยะลา ชกมวย หกสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์มาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลาวสตาร์อายุ ยี่สิบห้า ปี จากสปปลาว สูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซน เป็นมวยบู๊ เตะขาต่อยหมัดหนักแรง เปิดเกมต่อยหน้าต่อยท้อง ปล้ำตีแข็งแกร่ง ซ้อมเกียรติธงยศ นครพนม ชกมวยมา เก้าสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดชนะน็อกยก สาม เพชรน้องบี รถสวยจ่าเจต มาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวยคู่นี้เคยชกกันมาที่ช่อง สาม อ้อมน้อย วันพิชิตเคยชนะคะแนนมาเมื่อ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเจอกันอีกครั้ง ก็ยังมองว่าวันพิชิตจะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือเอาชนะย้ำแค้นไปอีกครั้งครับ สมาชิกชอบวันพิชิตครับ
คู่ที่ สอง ชิงแชมป์อ้อมน้อย รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ แต่ชกพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ ระหว่าง หัตถเทพ สอศศิวัฒน์ พบกับหยกเพชร ฉออาจนบุญ หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ หัตถเทพอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จากเพชรบูรณ์ สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซน เป็นมวยขวา มวยบู๊ เตะขา ต่อยหมัดหนักแรง เข่าในมีไล่แขนแทงสู้ ครบเครื่อง ร่างกายดี เคยชนะมาซ้อมสอศศิวัฒน์ กรุงเทพ ชกมวยมา แปดสิบ ครั้ง ล่าสุด ชนะคะแนน หยกเพชร ฉออาจนบุญ มาที่ศึกมวยไทยพันธมิตร เมื่อ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนหยกเพชร อายุ สิบแปด ปี จากหนองบัวลำพู สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน เป็นมวยขวา มวยฝีมือครบเครื่อง ออกอาวุธรวดเร็ว หลักเหลี่ยมดี ในมีขวางแทงสู้ ศอกคมหนักแรง ซ้อมฉออาจนบุญ ชกมวยมา หกสิบ กว่าครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนนหัตถเทพมา ที่ตะวันนาบางกะปิ มวยคู่นี้เคยชกกันมา ล่าเบียดกันไปมาสูสีมาก แต่หัดเทพชนะคะแนนมาได้ วันนี้มาแก้มือใหม่ ชิงแชมป์ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ชกกลางวัน หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ มองว่าหัดเทพสอสศิวัฒน์จะอาศัยอาวุธที่หนักแรงกว่า เอาชนะไปได้ ทั้งเกมสั้นและเกมยาว ย้ำแค้นไปอีกครั้งครับ สมาชิกชอบความหนักแรง หัดเทพครับ
คู่ที่ สาม เป็นคู่เอกซันเดย์บูมเด็กเซียน พบกับมนัสต่อแย้มสวนพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ซันเดย์อายุ ยี่สิบแปด ปีจากเชียงใหม่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน เป็นมวยขวามวยเข่าอาชีพ เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดหนักแรงในมีล็อกตียัดไส้แรงดุดันขยันออกอาวุธ ซ้อมบูมเด็กเซียนนนทบุรี ชกมวยมา หนึ่งร้อย ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนตีใหญ่ทีเด็ด เก้าเก้า มาที่ศึกเจ้ามวยไทยอ้อมน้อยเมื่อ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนมนัสอายุ ยี่สิบสาม ปีจากชะอวดนครศรีธรรมราช สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน เป็นมวยเข่าครบเครื่อง ในมีขวางหน้าแทงแรง บูดุดันปลายแข็งแกร่ง เคยแท้มา ซ้อมต่อแย้มสวนกรุงเทพ ชกมวยมา เจ็ดสิบ ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนบัลลังก์เงินอยุทธชัยมาที่ศึกมวยวันลุมพินี เมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวยคู่นี้เคยชกกันมาที่ช่อง สาม อ้อมน้อย ซันเดย์เคยชนะคะแนนมาเมื่อ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเจอกันอีกครั้งวันนี้ก็ยังมองว่าซันเดย์บูมเด็กเซียนน่าย้ำแค้นเอาชนะไปได้อีกครั้งครับ สมาชิกชอบซันเดย์อึดทนกว่าครับ
คู่ที่ สี่ รถถังน้อย รถสวยจ่าเจต พบกับเก้าทัพสิทธิ์ขุนทัพ พิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ รถถังน้อยอายุ สิบสี่ ปีจากประจวบคีรีขันธ์ สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซน เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ในมีไล่แขนแทงสู้ เตะตีนซ้ายหน้าดี สู้ใจเกินร้อย ซ้อมรถสวยจ่าเจตเพชรบุรี ชกมวยมา ยี่สิบห้า ครั้ง ล่าสุดเสมอกับชาตินักรบววัฒนะมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตร เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนเก้าทัพอายุ สิบสี่ ปีจากภูเก็ต สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซน เป็นมวยขวามวยฝีมือ เตะขวาต่อยขวา เตะแล้วพับ เตะแล้วคา เข่าในมีไล่แขนแทงสู้ ครบเครื่อง ซ้อมสิทธิ์ขุนทัพภูเก็ต ชกมวยมา ยี่สิบ กว่าครั้ง ล่าสุดชนะน็อกยกหนึ่งห้องเต้เล็ก รินมวยไทย มาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คู่นี้สูสีมาก ออกชอบทางรถถังน้อย รถสวยจ่าเจต เตี้ยสั้นกว่าหน่อย แข็งแกร่งกว่า จิตใจสู้ดี ชอบรถถังน้อยครับ สมาชิกเข้าตัวถูกแต่งตัวบังทุนนะครับ มาทวนกันอีกครั้งคู่ที่หนึ่งชอบมวยเคยชนะมา วันพิชิตสอคิดดียิ่ง หลักเหลี่ยมอาวุธมวยเยอะกว่าครับ คู่ที่สองชอบมวยเคยชนะมาหัตถเทพสอสศิวัฒน์ต้นต้นหนักแรงกว่าปลายมั่นคงครับ คู่เอกชอบมวยเคยชนะมาอีกคู่ ชอบรุ่นพี่ซันเดย์บูมเด็กเซียน แข็งแกร่งอึดทนครับ คู่ที่สี่ชอบรถถังน้อย รถสวยจ่าเจต แข็งแกร่งกว่า สู้ได้ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆ สวัสดีครับ